ต้องเค้นบัตรไว้ใจได้ตายเจ็บขนาดพี่น้อง บ่ได้มาโฆษณาขายของนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้เฮาฉีดยาแล้วเดี๋ยวเฮามาติดตามผลกัน บอกเลย3 มื้อเปลี่ยนสี10 มื้อเจ็บจำมับ โอ้อ้อยนอนเว็นงามๆพี่น้อง เบิ่ง <laughs> ผสมเหมือนเดิมครับพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมครับ กะ หญ้าแก่กะจักป๋องครึ่ง เมื่อกี้เฮาฉีดมันหญ้าบ่ค่อยแก่ปานใดกะป๋องหนึ่งแถมเนาะเหมือนเดิมครับเติมน้ำก่อนเติมยา เติมน้ำก่อนจักครึ่งถัง
บ่เป็นหยังของข่อยบ่มีตัง
<laughs> เติมน้ำก่อนครึ่งถังนะครับผม พอเติมยาเอาจากป๋องครึ่งนะลูกพี่น้ำแก่ สารจับใบไม่ต้องครับบาทเดียวจบพี่น้องเคนบัต เป็นฟองฟุยๆออกน้ำกรดเลยแหละ ป๋องครึ่งได้อลูกพี่ เกือบครึ่งอ่ะ นั่นละหญ้ามันแก่ เดี๋ยวเราไปยองกันเนาะ ถามมาตัวนี้สีดโคมอ้อยได้บ่ คันอ้อยน้อยตายเบิดครับ อันนี้มันสิขึ้นคอแล้วพี่น้อง คันนับยอดอ้อยปลายยอดอ้อยก็เสมอผมแล้วประมาณ160ถึง180เซน กระสาดเขาเงาได้พี่น้องตัวใดน้อยๆก็เบิ่งเอา เนาะพี่น้องคันนี่คันซ้ำนี่ก็อยากอันตรายอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็น ยาชนิดเผาไหม้นะครับผมมันบ่แม่นแบบสูตรฉีดโคมอ้อยแต่เก่าผมเอาสูตรฉีดโคมอ้อยแหละมาฉีดที่นี่มัน พี่น้องกับเบิ่งสภาพเอาผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วเนาะเพราะว่าผมใส่ปุ๋ยปุ๊บ มือใหม่ผมก็มาฉีดยาเลย เบิ่งครับพี่น้องคันผู้ใดได้ใส่ยาตัวนี้แล้วสิติดใจเลยครับ คือบ่ได้มาโฆษณายานะครับพี่น้องแค่ว่าตัวไหนใช้ดีก็นอนเว็นก็อยากบอกพี่น้องต่อเนาะพี่น้องว่ามันใส่ดีอีหลีครับเบิ่ง อ้อยก็งามครับขี้หมูก็ขี้หมู หลายคนก็เคยสงสัยมาถามผมหลายคนคือกันนะครับว่ามันใส่อ้อยได้อยู่บ่ มาเบิ่งอ้อยแปลงนี้เลยพี่น้องนี่ครับ ให้ดูต้นไม้ต้นนี้ให้พี่น้องขี่ผ่านดูเลย ให้จำจุดเด่นต้นไม้ต้นนี้ไว้ งามครับพี่น้อง เดี๋ยว พายุออกเดี๋ยวผมมีพามาเบิ่งยามเว็นพี่น้องอันนี้มันค่ำแล้วเนาะมันอาจจะดูไม่ค่อยออก ผมมาฉีดยารอบแรกเนาะพี่น้อง แนมเห็นกันผู้นึงหอดหัวให้ผู้นึงอยู่ท้ายให้แนมเห็นกัน เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยแล้วผมมาฉีดยามือใหม่เลยฉีดยามือใหม่มันเป็นยาผง พอที่นี่หลังจากนั้นอาทิตย์นึงผมมาเบิ่งหญ้ามันบ่ตายผมก็เลยเอาเคียนบัตรนี่มาฉีดพี่น้อง แนมบ่เห็นกันครับเนาะแค่อาทิตย์เดียวพี่น้อง แต่อีกอย่างคือพื้นที่ผมมันชื้นนะมันติดคลองนี่พี่น้องมันติดคลองแล้วน้ำเขาเปิดตลอดตรงนั้นมันเป็นนาปังพี่น้องด้านข้างทางนู้นก็เป็นนาปังแล้วที่นี่ ดินมันชื้น ผมใส่ขี้หมูลงไป อ้อยเปลี่ยนสีเลยครับ แนมบ่สอด แนมบ่เห็นกันเลยพี่น้อง อันบ่ได้มาโฆษณา ตัวไหนใช้ดี นอนเว็นบอกต่อครับ เนาะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าสักอยากแต่จะขายของนะครับ นอนเว็นพูดจริงครับ พูดกับนอนเว็น ทฤษฎี 20% ประสบการณ์ 80% ครับพี่น้อง อ้อยพี่น้อง อันนี้ผมก็เพิ่งเฮ็ดปีที่ 2 นะครับ เกิดมาผมไม่เคยทำ ปีที่แล้วลุงเป็นคนดูแล แต่ปีนี้ผมดูแลเองทุกอย่าง เพราะว่าลุงแกไม่สบายนะครับผมเนาะพี่น้อง ใครอยากมาดูป่าอ้อย นอนเว็นให้มาดูเลย พี่น้องเนาะ แต่อ้อยมันอยากห่าง บ่มีเวลาสามพี่น้อง อ้อยอยากห่างอยู่เนาะ ไว้เจอกันใหม่ วันที่เราจะมาใส่ปุ๋ย ทางพุ้นอ้อยน้ำท่วมครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อมาใส่ปุ๋ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ อ้อยน้ำท่วม เดี๋ยวจะเอาเคมีมาใส่ด้านนู้น จริงๆ ผมก็อยากใส่ทั้งสองด้านแหละ แต่ตัวนี้มันโดนขี้หมูไปแล้ว มันงามพี่น้องเนาะ ผมว่าส่ำนี้นะก็น่าจะโอเคแล้ว ผมก็เลยว่าเอาปล่อยเลย ปล่อยไปเลย แล้วไปเร่งน้ำตาลอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮามาคุยกันประมาณนี้ เดี๋ยวทางพุ้นไปเร่งทางพุ้นดีกว่าพี่น้อง พี่น้องรู้สึกว่าทางพุ้นขี้ริ้วขี้เหร่แฮง เดี๋ยวเฮาเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวพามาใส่ปุ๋ยแปลงนู้น เบิ่ง ไม่ได้โม้นะครับเนี่ย